เนื้อดิบ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนสันกำแพงสายใหม่นะครับ เส้นทางที่จะไปแม่กำปองนะครับ ก็ถ้าใครคิดไม่ออกว่าแบบระหว่างทางที่จะไปแม่กำปองเนี่ย จะกินอะไร เดี๋ยวผมจะแนะนำ3ร้านแล้วกัน ที่ ควรแวะนะครับ สำหรับเส้นทางนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าร้านแรกเป็นร้านอะไร ถึงแล้วนะครับ ร้านเฮือนใจ๋ยองนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ ค่อนข้างแบบเฟมัสเลย สำหรับ นักท่องเที่ยวนะ นี่ หน้าร้านประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในเป็นไงบ้าง สั่งอะไรกัน
ถอดเกิบด้วยนะเจ้า
<laughs> ถอดเกิบนะ
ถอดด้วยเจ้า
วันนี้เราขึ้นมากินชั้น2นะครับ
โอ้
เป็นเรือนไม้นะครับผม เพราะว่าปกติก็จะมีชั้นล่างเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นชั้น2นะครับ วิวโซนชั้น2
โอ้น่านั่งจังเลย
อันนี้เหมือนหมาเลยครับตัวกลางอะ
มาแต่เขาเรียกเป็นแมว
<laughs> แมวขูดมะพร้าว
อุ้ยน่ามีแมวอันนี้แมวจริงๆอุ้ย
อันนี้แมวขูดมะพร้าวนะครับ
ตัวนี้น่ารักมากกลางขา
เอ้ยใช่ใช่
ท่าโยคะสวยงาม
เอ้ยนี่เธอดูดิเป็นแมวจริงๆด้วยอ่ะเป็นแมวแบบแมวตัวยาวๆอ่ะ
ตามนี้เลย
เฮือนใจ๋ยองนี่มาจากไหนคะ
ยองนี่คือเหมือน คนพื้นเมืองยองคนเหนือ
ชน คน
เรียกคนยองนะคะ
อ่าค่ะ
เหมือนไทยเขินไทยลื้อไทยยอง
อืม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 ไทยอง
เปิดมาแล้วกี่ปีครับ
เปิด20 ปี
นี่สิ
ปีนี้20 ปีพอดี
อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น ไก่เมืองนึ่งสมุนไพร
ครับผม
อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
ครับ
นี่ไก่ อันนี้เป็น ต้มส้มปลา วันนี้เราเลือกเป็นปลานิลนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องนี
หอ่มน่ากินมาก
หอมน่ากินมากแล้วก็ผัก
เดี๋ยว
เครื่องเคียง
ไปชิมกันครับผมตอนนี้มีอาหารมาเพิ่มจานหนึ่งนะครับ
โอเค
นั่นก็คือ
ตำมะม่วงเมือง
โอ้โหดูหน้าตา
นี่เขาจะใส่แบบ ปลาแห้งอ่ะ แล้วก็กินกับเนี่ย ใบชะพูนะคะเนี่ยห่อเนี่ยอันเนี้ยคืออร่อย
ของโปรดเขาแหละ
ไปร้านไหนนะ ถ้าเจอนะ ต้องสั่งนะทุกคน สำหรับแบบสายแบบ อยากกินแบบเปรี้ยวๆ อร่อยมาก
อาหารมาแล้วครับ ชิมก่อนเลย
อ่ะชิมก่อนค่ะ
น่าจะชอบอันนี้นะ มันแบบเปรี้ยวชื่นใจอันนี้ ด้อมส้มเมืองปลานิลนะรอบนี้
อืม
มีปลานิลด้วยมีเห็ด อร่อย แซ่บมากอย่างต่อไป
อันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
อือหือ ชิมน้ำหน่อย อืม รสชาติเหมือน แกงอ่อมไหมรสชาติเหมือนแกงอ่อมไหมแกงหน่อไม้ส้ม
มันมีไอ้เนี่ย ใบแมงลักอ่ะเตก็เลยอาจจะแบบว่าคิดว่ามันเป็นเหมือนแกงอ่อม
อืม อื
อืม
มมีความคล้ายคลึงกันตรงนี้ใช่ไหมแบงค์รักใช่ไหมแต่ของโปรดผมครับอันนี้
อืมอืมอืมใช่
ดูเนื้อไก่เห็นไหม
ยึบอ่ะอุ๊ย
คือแบบ ใช้แค่ฉีกเนี่ยขาดแล้วอะแค่ฉีกเบาๆอะไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย
อืม ไก่บ้านนะคะ
เออ โอเค
นึ่ง นึ่งสมุนไพร
ใช่ครับผม เปื่อยมาก นี่ อืม คือเขานึ่งได้แบบเปื่อยยุ่ยเลยอะ
อืม
แทบไม่ต้องเคี้ยว โคตรดีอันนี้แบบแนะนำ แล้วแบบ มันหอมสมุนไพรอะอันเนี้ย
อืม
รสชาติดีมาก
อืมอร่อย
อืม
โอ้ my god
เข้มข้นหอมสมุนไพร
อ่ะอันนี้ น้ำพริกอ่องแบบ
น้ำพริกอ่องครับผม
เหนือแท้
อ่า
ๆอืม
อืม อร่อย
อ่ะ
ต้องเนื้อผัก เข้มข้นน้ำพริกอ่องนี่เข้มข้นเลย
อืม
อือฮึ น้ำพริกอ่องดี
อืมเอออร่อย
ชอบ แล้วก็อย่างสุดท้าย
<laughs>
อันนี้ผมเคยกินหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องลอง มะม่วงนะ อืม
ตำมะม่วง แคบหมู
อืม โอเค ใครสายมะม่วงนะ ต้องลองสั่งมากินดูนะครับ ตำมะม่วง
หรือไม่ก็แบบบางคนใช่ปะลงจากเขาแม่กำปองอะเมาเมาอะดูเมารถอะนี่เลยเซตนี้เลย
อืม อืมอืม
เซตสำหรับเมารถเลยเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม
<laughs>
ดีครับภาพรวม
อืมอร่อย
ผ่านเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปกินนะครับผม เรียบร้อยนะครับ อร่อยครับ ผมชอบโดยเฉพาะ น้ำพริกอ่องต้องสั่งนะครับ
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็ชอบ
แนะนำ <laughs> อันนี้ก็ดีครับเปรี้ยวสะใจอันนี้เปรี้ยวสะใจ
อันนี้ก็ชอบแกงหน่อไม้
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยอร่อยทุกจานเลย
อันนี้ก็ชอบ
<laughs> ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูสถานที่รอบๆเนาะว่าเป็นไง ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านนะครับข้างล่าง
ลูกอะไร
<laughs>
ใครรู้บอกด้วยนะครับ
ใครรู้บอกนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็น พวกโซนศิลปะนะ เป็นโซนศิลปะ ใครชอบแนวภาพวาดก็ มาเดินดูได้นะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับร้านแรกนะครับเฮือนใจ๋ยองนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกับร้านถัดไปกันครับผมว่าจะเป็นร้านไหน ติดตามกันด้วยนะครับ ที่สองแล้วนะครับ ชื่อว่าร้าน สกุปก้านะครับผม เปิด 10 โมงนะครับถึง 1 ทุ่ม กำลังจะเข้าไปในคาเฟ่เขานะครับเหมือนโรงงานทำช็อกโกแลตเลยนะ ด้านหน้าครับผม เชิญเปิดครับไปครับ ลิขสิทธิ์เข้ามาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีครับผม
นี่เมนู
นี่ เปอร์เซ็นต์นี้จะเป็นความ
ความอะไรครับเปอร์เซ็นต์นี่คือ
ความเข้มข้นของช็อกโกแลตใช่ไหม
อ่ะ
นี่ครับก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตเหมือนกันครับ โรงงานครับแบบทำสดเลยนะครับ โรงรถคลาสสิกนะครับ ใครที่ชอบรถคลาสสิกนะครับ แวะมาได้นะครับ คาเฟ่นี้ มีให้ดูเยอะเหมือนกันครับผม
เออสวยเนาะ
ใช่สวยด้วย เดี๋ยวไปชิมช็อกโกแลตของเรากันดีกว่า
เดินมากันไหม เดินมากันไหม
โอ้พื้นที่เยอะมากคาเฟ่นี้
ตรงนี้
ตรงนี้ร้อนไหมครับเอาตรงนู้นแล้วกัน
<laughs> อันนี้เอาไว้ถ่ายรูป
เออ
<laughs> นี่มาแล้ว
คาเฟ่เรามา
อันนี้ความ เจ้มจน 66%
ความเข้มข้น 66% นะฮะ
อันนี้ความเข้มข้น58
อันนี้58ครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
ช็อกโกแลตครัวซอง
ช็อกโกแลตครัวซองครับไอ้ขาวๆนั่นฟรีนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าโอเคครับเรามาเริ่มชิมกันที่ตัว 58% กันนะครับถ้าชิมตัว 66 เดี๋ยวตัวนี้มันจะ อ่อนไป
คนหน่อยไหมคนหน่อย
ละมุน
เขาทำแบบมาสวยเชียวนะดูดิ
ละมุนมาก
สวย
ตัวนี้ละมุนกำลังดีเนาะ
ใช่
สุดยอด
ยังไม่ชิม
ดีครับ ละมุนดีไม่หวานมาก
มือใหม่หัดกินช็อกโกแลตอ่ะอันเนี้ยก็กินได้
เออ ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้แบบเค็ม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าปกติแล้วไม่ชอบช็อกโกแลต
ถึงดูเข้มครับ ก็จะมีความแบบช็อกโกแลตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกเลย
<laughs>
มีความเข้มเพิ่มขึ้นมาลองชิม
ก็จิ้มก็จิ้มนี่
แต่ก็ไม่ได้แบบเข้มเวอร์จนแบบขมนะไม่ขม
อร่อยอ่ะ
แบบไม่ขม สดชื่น โอ้ยอร่อยได้หมดทั้งสองอันเลย
อืม
อันนี้อ่อนละมุนอันนี้จะเข้มขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ขมทั้งนี้นั้นไม่ขมนะ
อืมอืมอืม
เอา
อืม
ขนมปังนี่นะฮะขนมปังเป็นครัวซองช็อกโกแลตเห็น
เราสั่งช็อกโกแลต
มีไส้แล้ว
อืม อร่อยไหม
อร่อย
ดีเนาะ
หวานอร่อยเลยอ่ะ อร่อยจริงแล้วมันแบบหอมอ่ะ
อืมอืม
โคตรดี ดีดี
แล้วกรอบๆเนาะอ่ะ
ใครชอบช็อกโกแลตแนะนำ แต่ไม่รู้เขาจะทำขายทุกวันหรือเปล่านะลองมาดู
มีนะมีนะปกติหนูเห็นในตรงร้านขนมปังเดี๋ยวเราพาแวะไปร้านขนมปัง
มันจะมีร้านขนมปังตรงนู้นอยู่
อืมอืม
อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวไปดู
อืม อืมอร่อยเฮ้ยครัวซองอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
ใครสายครัวซองแนะนำให้สั่ง ใช้คำว่าโคตรอร่อยเลยแล้วกัน นี่ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ
ก็อาจจะแรงสักหน่อยแต่ว่าก็เนาะเอาบรรยากาศแบบบรรยากาศเขาดีอะร้านเขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
ร้านนี้ ผ่านครับ แนะนำครับ เดี๋ยวพาไปชมตรงขนมปังกันครับไป
ป่า
ถึงร้านที่ขายเบเกอรี่นะครับเป็น French Bakery ครับผม
แต่ที่นี่จะเปิดเช้าเนาะมาเช้ามันกินตอนเช้าได้เลยอะ
เปิด 9 โมงเช้า วันหยุดเปิด7 โมงเหรอ
โอ้ โอ้ ดีอะเปิดเช้าด้วย
ว้าว ครับผมโอ้เขาทำกันตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีครัวซองนะครับมีเป็น โร ประมาณนี้ครับผม
แต่ถ้าวันแบบวันหยุดนะจะแบบว่ามี
ก็ร้านเบเกอรี่เมื่อกี้ก็ถ้าเป็นวันหยุดก็จะมีของเยอะกว่านี้นะครับแนะนำก็ถ้ามาวันหยุดก็จะมีของเยอะแล้วก็คนก็จะเยอะเหมือนกันครับผม
เออใช่ใช่
เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันครับผม ตอนนี้เราก็ถึงร้านที่3กันแล้วนะครับชื่อว่าร้านไส้อั่วแม่ออนนะครับผมเป็นร้านประจำของคนท้องถิ่นที่นี่นะครับแต่ผมเคยมาชิมแล้วโคตรเด็ด จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันครับผม ถึงแล้วนี่พามาดูหน้าตา มีไส้อั่วมีหมูย่างนะ น่ากินจัดเดี๋ยวพาไปชิมครับ อาหารเราก็มาแล้วนะครับผม จะมี หมูสามชั้น ไส้อั่ว อันนี้ยำหมูย่าง
ยำหมูย่าง
ยำหมูย่าง อันนี้เป็น
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
เนื้อ
เนื้อนะครับผม
แต่เนื้อที่นี่จะเป็น นี่เปื่อยๆเนื้อที่นี่เป็นเนื้อควาย
ครับ เนื้อควายนะครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับ ลาบเนื้อดิบ แล้วก็เป็นเนื้อควายนะครับผม
เป็นนะคะนี่อ่ะก่อนเลยค่ะเป็น ครั้งแรกปะคะ
ไม่เคยกิน
ครั้งแรกนะคะครั้งแรกอ่ะต้องคนคน
ผมเคยมาร้านนี้แล้วแต่ไอเมนูเนี้ยไม่เคยสั่ง
ข้าวแบบ นุ่มๆเลยอ่ะข้าวแบบนุ่มๆอ่ะ อืม <laughs>
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นไง อร่อยปะ
ไม่แย่
อืมดี
ไม่แย่
เฮ้ยดี
มันมีความหอมไอ้กระเทียมเจียวอ่ะ
อืมแล้วเครื่องแล้วพวกแบบ
ที่เขาใส่เข้ามา
อืมอร่อยเฮ้ยโอเคนะ
กินได้ครับแต่ พอเห็นสีแล้วมันก็นิดนึง
ใช่ใช่
<laughs> ความรู้สึกเลย
ใช่ แต่ว่าพอเอ้ยพอกินไปเอ้ยอร่อยนะมันคือ
ไม่แย่นะไม่แย่ มันจะแบบ ลื่นๆนุ่มๆไม่เหนียวเลยไม่มีความเหนียวอะไรเลย
อ่ะเพราะว่าเขาแบบสับมาแบบละเอียดมากใช่เขาสับมาละเอียดมาก
สับใช่ไหมเออมันสับละเอียดแล้วมันแบบ โอ้
เอ้ยมันดีกว่าที่คิดนะ
โอ้เลย
ดีกว่าที่คิดดีกว่าที่คิด
ดีอันนี้ครับ ลาบ
ลาบเมืองนะมันเป็นลาบอืม
เนื้อ ดิบลาบเมืองนะครับไม่ใช่ลาบ เปรี้ยวนะเป็นลาบเมือง
เออเป็นลาบเมืองที่แบบ
เป็นลาบเมืองของเชียงใหม่นะครับผม
พอมันมี พอมันมีเครื่องเทศอะไรเยอะนะมันก็เลยหอมมันเลยแบบไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้น
อ่ะกินครับ
<chuckles> ฉันกินไปแล้วเมื่อกี้ฉันกินไปแล้ว
อ๋อ เป็นไงบ้าง
หืม
สบายเหรอ
สบาย แต่ครั้งแรก
เขาชอบครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกไม่เคยกิน
จริงๆเธอน่าจะเคยกินนะ
เราไม่เคยกิน
<laughs> เมนูต่อไป เป็นเมนูพื้นฐาน หมูสามชั้นนะ แต่ทีเนี้ยผมบอกเลยว่าหมูสามชั้นเขาอะมันเด็ดตรงที่แบบ เหมือนเขาย่างมาแบบใหม่ๆ ตรงเตาเลยอะมันจะแบบ หมักดี นุ่มหวานเข้มข้น มันนุ่มครับเพราะที่อื่นบางที่อ่ะเขาอาจจะแบบย่างทิ้งไว้นานแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ที่นี้คือย่างสดใหม่ พูด
นี่ต้องจิ้มกับอันนี้ด้วย อันนี้คือน้ำจิ้มน้ำพริกข่าเขาเรียกน้ำพริกข่านะที่เห็นที่เนี่ยเห็นที่ทางภาคเหนือนี่แหละ เนี่ยเขาตำข่าใส่อ่ะมันจะไม่ใช่แบบน้ำจิ้มแจ่วที่แบบว่า
ไม่ใช่แจ่วไม่ใช่แจ่วอีสาน
ลองต้องจิ้มกัน
มันก็จะแบบเข้มข้นขึ้นนะพอใส่นะ อร่อย ต่อไป ไส้อั่วแล้วกัน ไส้อั่วที่เชียงใหม่ดังอยู่แล้วครับ จะจิ้มอะไรก็ได้แล้วแต่ สะดวก
กินธรรมดา
ธรรมดาก็ได้ แล้วแต่ผมอ่ะ
แล้วแต่คุณนะคะ นี่
หอมสมุนไพรมาก แต่สูตรผมนะผมจะจิ้ม กับ น้ำยำของ จานนี้ มันจะแซ่บขึ้นมา ติดภาคกลาง แต่ว่าน้ำยำที่เนี่ย ก็อร่อย
เนี่ยยำที่เนี่ยก็แซ่บ
อันนี้แซ่บนะ
เด็ด
เปรี้ยวสะใจ แล้วก็ต่อไปครับ ต้มแซ่บ เนื้อ ต้มแซ่บเนื้อควายนะครับผม แซ่บ ที่นี่ทำแซ่บมากอันนี้เปรี้ยวแซ่บอันนี้ก็เปรี้ยวแซ่บ ชื่นใจ ดี สดชื่น แล้วเนื้อควายคือแบบ อร่อย นุ่มต้มแบบ เปื่อยนุ่มเลยอ่ะ
อ่ะเนื้อควายอร่อย
จริงเหรอ
จริง
คำสองพอแล้ว ความรู้สึกว่าเห็นสีแดงดิบๆแล้วมัน
ใจ
ไม่ค่อยดี ใจไม่ค่อยดี
ไม่สบายใจ
ถ้าหลับตากินก็โอเคอยู่ <laughs> อร่อยครับผม ขอตัวไปกินก่อนเนาะ เยี่ยม ผ่านนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการรีวิว 3 ร้านอาหารนะครับ ระหว่างทางไปแม่กำปองนะครับ ก็ถ้าใครหิวระหว่างทางก็แวะได้นะครับ 3 ร้าน <laughs> ก็จะมี 2 ร้านอาหารแล้วก็ 1 คาเฟ่นะครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่มา subscribe ให้ผมนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับให้กันด้วย เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมจะเป็นอะไรติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ